ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย วันนี้จะมาสอนท่านทำอาหารอีกแล้วนะ
ครับ
อาหารที่จะมาสอนในวันนี้เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านอาหารเฮียบูน
เฮียบูนซีฟู้ด
นะ เฮียบูนนะฮะจริงๆแล้วเฮียบูนนี่อยู่ที่ถนนพหลโยธิน
ครับ
เมนูที่จะมาสอนกันในวันนี้เป็นเมนูปลาหมึกอบโหระพา
ฮะ
คุณผู้หญิงอย่าไปไหนเลย เมนูนี้คุณผู้หญิงต้องชอบ
ทำไมอะครับ
มันมีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊า
อ๋อ
ด มันมีความจี๊ดจ๊าด
ต้องอย่างนั้นเดี๋ย
และที่สำคัญที่สุดมันเป็นความภูมิใจของผมเลย คนที่จะเป็นเชฟที่จะมาสอนเราคนที่เป็นพ่อครัวที่จะมาบอกเราท่านผู้ชมครับอายุสิบหก
เฮ้ย
เฮ้ย
อายุสิบหกปี
เด็กไปเปล่า
ช่วยพ่อช่วยแม่มาตลอด
อายุเท่าไหร่แล้วจ้า
อายุสิบหกที่จ้า
อ่า
ช่วยพ่อช่วยแม่มาตลอด เด็กชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วบางทีก็มีเกเรมีอะไรกันไปก็มีตั้งกงตั้งกวนธรรมดามนุษย์แต่ทุกคนต้องมีอย่างนั้นนะแต่เขาไม่เอาด้วย เขามาอยู่ในครัวดีกว่า ท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับ แหมจริงๆเลยเด็กชายมาปีเดียวเองนะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออถ้ามาตอนอายุสิบห้าจะได้บอกเด็กชายเลย
อ่า
ขอพบกับขอเชิญพบกับคุณอันดามันเศรษฐสิริการจากร้านอาหารเฮียบูนครับ
เฮ้ย โอ้เจ๋วเลยนะโอ้โห
มานี่เลยลูก
พี่ว่าไงลูกพี่
มานี่เลยลูก
ลูกพี่ว่าไงฮะ
ดีมากเลยลูกลูกชอบทำอาหารเลยครับ
ครับ
ทำมานานตั้งกี่ปีแล้วครับหนูทำมาลูก
ก็สามสี่ปีแล้วครับ
สามสี่ปีแล้วตอนแรกกะจะเสียคนใช่ไหมลูก กะไม่เอาไม่กะเลยเหรอ
นะครับ
ไม่กะ
อันนี้สิบหกทำกับข้าวไปแล้ว
ใช่
โอ้โหหลานหนูที่บ้าน
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
สิบเจ็ด
ทำไมฮะ
ต้มไข่ยังไม่เป็นเลย
<laughs> แล้วเมนูที่เขาจะสอนเนี่ยท่านผู้ชมทำได้จริงๆแล้วทำได้ง่ายๆแต่ต้องรู้เคล็ดลับจากเขาก่อนนะแล้วไปทำกินอร่อยมากๆหนูทำอร่อยนะลูกเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ย
ครับ
ลุงทำเพื่อผู้ชม ลุง
ลุงทำด้วยผู้ชมลุงตักไปสามช้อนนะฮะ
เนี่ย เนี่ย
ลุงทำเพื่อผู้ชมไปแล้วหน่อยหนึ่งเราไปอ่าดีก่อนร้านร้านร้านอาหารเฮียบูนอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนถนนพหลโยธินครับ
อืม
เลยพหลโยธินซอยยี่สิบสี่มาประมาณสองร้อยเมตรครับ
อ๋อเราไปคือพหลโยธินซอยยี่สิบสี่แต่เลยไปสองร้อยเมตรอยู่ริมถนนไหมลูก
ครับ ริมถนนครับ
อยู่ริมถนนเลยนะครับ
สังเกตอะไรได้บ้างไหมว่าเอ้ยใกล้ถึงพหลโยธินยี่สิบสี่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม จะมีตึกช้างอะครับ
อ่าเออนึกออกแล้วตึกช้าง
อ๋ออ๋ออ๋อตรงแยกรัชโยธิน
แล้วถ้าสมมติว่า
อ่านึกออกแล้ว
ไม่ถ้าสมมติคนเอาตึกช้างหายไปแล้วพี่จะทำยังไงอ่ะ
อ่าไม่ไม่ยากไม่ยากไปตึกม้าไปตึกม้าแต่ว่าถ้าไม่เจอพี่ก็ไปตึกวัวแต่สำหรับพี่จะเหมาะมาก
อ๋อ อ๋อ
ตึกอะไรครับ
ตึกควาย
ตึกควาย มาแล้วต้องไปตึกควาย
นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเรามาดูเมนูเมนูนี้พร้อมๆกันร้องไห้เสียใจเสียใจ
ชื่ออะไรนะอันดามัน
ครับ
ชื่อเล่นชื่อมีไหม
อันดับมัน ชื่อเล่นโตโต
โตครับ
โต
ครับ
เออเออ
โตพี่บอกคำเดียว เสียใจ
นี่เสียใจ โดนจะไปตึกอะไรนะ
ตึกตึกช้างอยู่ครับผม
ตึกช้างยังอยู่ ท่านผู้ชมครับมาดูเมนูนี้พร้อมๆกันเลยครับ ปลาหมึกอบโหระพา นี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นี่คือเครื่องทั้งหมดเราจะเริ่มต้นจาก
เตรียมน้ำและน้ำส้มสายชูครับเพื่อมาล้างปลาหมึกครับ
ครับ ทำไมต้องใส่น้ำส้มสายชูลูก
เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วทำให้ปลาหมึกกรอบด้วยครับ
ทำนี่วิธีการคือดับทั้งกลิ่นคาวแล้วก็ปลาหมึกจะกรอบด้วย
ครับ ครับ
ล้างล้างให้สะอาดนะข้างในข้างนอกเอาให้หมดเอาให้หมดปลาหมึกที่เราเอามาเขาเรียกปลาหมึกอะไรลูก
ครับ ครับ ปลาหมึกตกครับ
ปลาหมึกตกนะฮะ
แต่เป็นหมึกกล้วยครับ
เป็นหมึกกล้วยแต่เป็นหมึกตกไม่ใช่หมึกอวนนะครับใช้หมึกตกมันจะจะสดกว่าเอามาหั่นพอคำ
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ตั้งกระทะทำไงครับ
ตั้งน้ำลวกครับ
น้ำลวกใช้น้ำอะไรลวก
น้ำสต๊อกครับ
ใช้น้ำสต๊อกลวกนะท่านผู้ชมไม่ใช่น้ำเปล่าลวกประมาณ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ลวกให้สุกแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วเอามาพักไว้
ครับ
นะครับ หลังจากนั้น
ก็เอาน้ำสต๊อกพอประมาณครับใส่ แล้วมีตะไคร้ตะไคร้ซอย
ใส่ตะไคร้ซอยลงไป
หอมแขกซอยครับ
ใส่หอมแขกซอยลงไป
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนสับครับ
พริกขี้หนูสวนสับใส่ลงไป
แล้วก็พริกขี้หนูแดงครับ
แล้วก็พริกขี้หนูแดงสับใส่ลงไป
ครับ แล้วก็ตามด้วยข่าหั่นครับ
ข่าหั่นใส่ลงไป
แล้วก็กระเทียมจีนสับครับ
กระเทียมจีนสับ
แล้วก็น้ำปลา
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำมะนาว
แล้วก็น้ำมะนาว
น้ำตาลด้วยครับ
เดี๋ยวนะครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายด้วย
ครับ
นี่นะครับใส่ลงไป
แล้วก็แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปอีกเลยนะครับท่านผู้ชมใส่ลงไปเลย
ครับ เพื่อเสริมความอร่อยของหมึกอบโหระพาครับ
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ เคี่ยวจนสมุนไพรจนหอมครับ
มันหอมขึ้นมาพอมันหอมขึ้นมา
ครับ แล้วก็ตาม ตามด้วยโหระพาตามลงไปครับ
ใส่โหระพาลงไปเลย
ครับ
ใส่โหระพาไปพอโหระพามันเริ่ม
สลดแล้วก็ปลาหมึกตามไปเลยครับ
สลดใส่ปลาหมึกตามลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เอามาใส่
ครับ
หม้อดินอบไว้ประมาณ
ครับ สองนาทีครับ
พอเปิดปั๊บ
ก็มีกลิ่นหอมของโหระพามาครับ
ไม่ใช่ลูกเปิดปั๊บกินปุ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้นครับท่านผู้ชมครับปลาหมึกอบโหระพา ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าท่านผู้ชมทำทานเองได้อย่างแน่นอนไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ว่าดีแล้วนะที่ว่าโตเข้ามาบอกว่าทำอะไรยังไงบ้าง โตปลาหมึกเนี่ยต้องเอาปลาหมึกตกถูกไหม
ครับ
อ้าวอย่างนี้มันก็จะไม่สะอาดนะครับ
เพราะมันตกแล้วไปอยู่ด้วยกันสิแต่ว่าอย่าไปอยู่ที่ตึกช้างเลย
ใช่
เออ
ทั้งคู่ควรจะไปอยู่ตึก
ตึก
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 ควาย
ควาย
ควายนะนะฮะ
นี่นะครับหมึกตกนะครับเป็นหมึกกล้วยนี่แหละ
นะฮะ ใช้หมึกกล้วยนี่แหละตัวขนาดนี้นะตัวนะใช้ตัวขนาดนี้
ฝ่ามือเลยนะตัวเป็นฝ่ามือเลย
ถ้ามีตัวใหญ่กว่านี้ทำได้ไหมโต
เออถ้าใหญ่กว่านี้
ก็ทำได้ครับ
ก็ทำได้
ทำได้เล็กกว่านี้ล่ะ
ก็ทำได้ครับ
อ่า เคลียร์กันเลยดีกว่า
เฮีย
ไม่มีอะไรโตไม่มีอะไร
เคลียร์เคลียร์เลย
พี่เองพี่โก๊ะตี๋เอง
ครับ ทำไมเขาใช้ตัวขนาดนี้ผมบอกให้ฟังโตไปกว่านี้เนื้อมันก็จะเหนียว
อืม
เล็กไปกว่านี้เนื้อก็จะไม่มีเขาก็เลยใช้ตัวขนาดนี้กำลังเหมาะนะครับ
อืม ครับ
แต่นี้เวลาล้างท่านผู้ชมสังเกตอย่างหนึ่งบางที่เนี่ยเขาจะต้องเอา เปลือกออกใช่ไหม
ครับ
อ่า
เราไม่เอาออกเพราะว่า
ผิว
เพื่อให้ปลาหมึกมันมันก็สดอยู่แล้วครับปลาหมึก
มันสดอยู่แล้วที่เขาเอาออกกันอะที่เขาลูดออกอะเพราะมันไม่สดแต่ถ้ามันสดเขา
มันไม่สดใช่มัน มันค้างมานานคือถ้า
ใช่
ถ้าสดเนี่ยกินอย่างเงี้ยอร่อยมาก
อร่อยมากนี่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 
แต่ถ้าไม่สดผิวมันจะร่อน
ไอ้ฟเดคสวามเอ็น
อันนี้หนู หนูย้ายไปอยู่ตึกช้างได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้ได้ได้แต่บางคนยังอยู่ตึกควายอยู่ยังอยู่อยู่นะไหนแสดงความว่าจะไปอยู่ตึกช้างได้สินี่
อ่ะตึกควายอยู่ฮะ
ปลาหมึกนี่สด
ปลาหมึกอะไรปลาหมึกอะไร
อันนี้เป็นปลาหมึกตกนะครับ
และชื่อปลาหมึกเขาคือ
ปลาหมึกอะไรวะ เนี่ย
ปลาหมึกกล้วย
กล้วย
เออ เออผมกลับกลับไปอยู่ตึกเดิม
เอออ่ะ เออ
อ่ะ
ตึกควายเลย
เอออยู่ตึกควายแล้วแหละ
โอ้
อย่างอื่นผมไม่เห็นอะไรที่จะวุ่นวายแต่มันมีอันนึงที่เมื่อกี้ท่านดูท่านจะต้องงงว่าเขาบอกใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป
เออใส่ลงไปด้วย
ตอนนี้พอใส่ลงไปด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณทำด้วยอะไรบ้าง
มีน้ำปลาครับ น้ำมะนาวน้ำตาลกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวน ครับ
บดเลย
ครับปั่น
นั่นแหละฮะแค่นี้เอง
นี่ นี่พูดพูดตรงๆเลยนะ
อืมอืม
อันนี้พูดจากใจนะโต
อืมอืม
ครับ
ตอนแรกเนี่ยหนูคิดว่าเฮ้ย ร้านเนี่ยพ่อแม่แบบอยากให้ลูกออกทีวี
เออเออ
เออเออคิดอันนี้คิดพูดตรงๆคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
อืม อ่า
อยากให้ลูกออกทีวีเฮ้ยเอาเอาไอ้โตขึ้นไปแล้วไอ้โตแล้วไอ้โตแล้ว
อืม เออเออเออ
นี่ว่าขึ้นมาก็แบบว่าเออเออก็คือ
ถ้าจะไม่รู้เรื่องเอออ่า
คิดว่าจะตะกุกตะกัก
ไม่ดอกทางนี้
อ่าอ่า
ที่ไหนได้โตนี่โป๊ะโตโต ต่อไปอีกสามสิบปี
อืม
เราเชื่อว่าเขาคือจอมยุทธทางด้านทำอาหาร คารวะท่านจอมยุทธ
อ๋อ
จริงๆเก่งมาก
คือ คือเขาออกทีวีเพราะเขาทำจริงนะฮะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ทำพ่อแม่มานะฮะนั่นพ่อแม่นั่นน้องคนเล็กและนั่นก็คนพ่อครัวที่ร้านอีกคนหนึ่งสวัสดีครับนี่กล้องนี้สวัสดีได้เลยครับนั่นนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะและนั่นอีกคนหนึ่งนะฮะอ่านั่นแหละครับทั้งหมดเนี่ยมาด้วยกันนะฮะ คือดูรู้ตรงไหนรู้ไหมว่าทำได้จริง
ครับ
ดูรู้จาก วี ที อาร์ เมื่อกี้เห็นมา
อ่า
ที่โยนของแล้วก็นั่นมานี่เออนั่นเองเลย
เป็นเรื่องเป็นราว ชัดเจน
ทำเองจริงเปล่าวะเนี่ย
ทำเองครับ
เฮ้ยเฮ้ยนายอย่ามานั่งกับเรา
จริง
อ่า
เดี๋ยว
อ๋อเหรออ๋อทำ
โตทำเองโตทำเอง
เดี๋ยวผมจะเอาเอาตัวไปเก็บข้างๆนะ
เองนะครับ ไม่ต้องอ่าเก็บไปเลยไป
จะชิมจะชิมจะชิมไปน้องไปอยู่ทางข้าง
โตยืนอยู่นี่นะ
ท่านผู้ชมทำไมผมถึงพูดว่าเมนูนี้ผู้หญิงเร่เข้ามา
ครับ
อืม
จีจาด นี่นี่
มาแล้ว
เปิดเปิดอุจู
ร้อนเลย
ร้อนเลยเลยร้อนเลย
ควัน เมนูนี้จะทานน้ำได้ด้วยแบบสบายๆคลุก
ครับ
ใช
คลิกมีซุปนิดหนึ่ง
่
อือหือหอมโหระพาอย่างนี้ก็พูดจริงๆว่าสองนาทีเนี่ยได้จริงๆ
ไอ้ยา อืม
อื
ไอ้ยะไอ้ยะ
ม
อื
อือหือ
จี๊ดจ๊าดนี่เอาหมดถ้วยเลยเหรอ วางไว้บ้าง
อือหื
อ
อื
ม
บะหมี่สด อืม
อื
อือหือ
ก่อนเข้ารายการครับคุณผู้ชมผมได้แอบชิมไปนิดหน่อย นะครับแล้วมันก็ออกมาเป็นเนี่ยครับ
ม
ตั้งใจเลยว่าเมนูนี้จะกินแบบนี้คือเอาข้าวใส่แล้วให้แบบ น้ำเนี่ยมันชุ่มๆ
อืมอืมโหระพาเยอะ
โอ้โหแต่แต่
โอ้ยอาข้าวตกครับผมอา
เฮ้ย
ๆ
อุตายแล้วข้าวตกลงไปในนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูรับผิดชอบเองครับผม
อ๋อ
ดูทำดิดูทำกันเด็กคุณณวัฒน์
ดูสิถ้าจะโหระพามาเนี่ย
แล้ว เนี่ยดูคุณณวัฒน์เนี่ยคุณณวัฒน์เขาเด็ดมากเขาทานโหระพาเปล่าๆเลยเปล่าๆแล้ว
ข้าวมันตกลงไปในนี้ครับอา
อร่อย
อืม
เมนูนี้ผมแนะนำว่าทานให้หมดทั้งจาน
โอ้ อืม
เอออร่อยมาก
ไม่ว่าจะเป็นหอมไม่ว่าจะเป็นอะไรอยู่ในนี้เอาให้หมดใบมะกรูดตะไคร้อร่อย
ทานได้หมดเลย
มา
มันอร่อยมากๆฮะท่านผู้ชมวิธีการไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเห็นไหมปรุง
โชว์กลับมา
ครับผมอร่อยไม่ได้ยุ่งยากเลยแค่ทำข้าวตกลงไปเราก็ได้กินทั้งหม้อ
รสตามใจชอบ เนอะ <laughs> ดูดูทำเนี่ยท่านผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอนามันนะครับขอขอบคุณร้านอาหารเฮียบูรณ์และขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอด คนอะ
ครับ
ทำอะไรก็ได้ ให้ทำจริง ไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับเพศ
แต่อร่อย
เกี่ยวกับความตั้งใจดูเด็กคนนี้ดิ อายุแค่นี้ตั้งใจสักอย่างทำได้อยู่แล้วจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อยจริงนะ แจกนิตยสารครัวคุณต๋อย
อ๋อ ฮะ
นะครับเราแจกทั้งหมดสองปีด้วยกันนะมูลค่าที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเราแจกทั้งหมดนะครับสิบ
สิบรางวัล
ท่านเลยครับรวมมูลค่า
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
โอ้โห ไม่กินซาลาเปาเจครัวเจ๊งอครับ
นุ่มมาก
อร่อยสุด
ไส้อร่อยมาก
ๆอร่อยแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบเอาอะไรมาจับ
ในในภาพเมื่อสักครู่นี้ดูแบบไส้เยอะเลยนะทำไมเปิดมาไส้ไม่เหลือเลยฮะ
ก็คุณกินหมดเลยอ่ะ ก็คุณเล่นกินแต่ไส้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน